อัดตัว อี พี ห้า ผมจะต้องเป็นคนดังให้ได้เลย โอ้ทุกคนเจอแต่แดงไดมอนด์วะ สู้ไม่ได้แน่เลย ผมขี้กาก เอ้ยทุกวันนี้เล่นขี้กากมากเลย คนอื่นเขาขึ้นแดงไปหมดแล้ว ผมยังไม่ได้ขึ้นเลยท่านผู้ชม จังหวะนี้นะครับ มันอยู่ขวามือ อืม ไม่โดนหัว โกโน่อีกทุกคน สงสัยมันคงไกลเกินนะครับทุกคน ปั๊มยาแป๊บจะตายแล้ว ไอ้ว่ายิงเจ็บชิบหาย มันอยู่ข้างหลังเรา อุ้ยติดหัวหนึ่งติดหัวหนึ่ง ต้องปั๊มยาก่อน ต้องปั๊มยาก่อน ปั๊มยาก่อน วึบ เจอ หัวแตก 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 หัวแตกแล้วก็ต้องรีบซ้ำ หัวแตกแล้วก็รีบซ้ำ เฮ้ย ไม่ติดหัวเลยเว้ย เออ ติดหัวอีกหนึ่ง เฮ้ย ตาย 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 ยาไม่มีแล้วทุกคน
Double kill.
เอายิงเพื่อนตัวเองเฉย ยาไม่มีแล้ว <laughs> ชนะเฉย <coughs> เล่นปืนอะไรดีบ้าง พันสี่ พันห้า ได้เกาะ ได้เกาะสองพอดีเป๊ะเป๊ะ เป๊ะเป๊ะเละเทะ โอ้โห <coughs> เมื่อคืนนี้ดัน ดันยังไงก็ไม่ขึ้นไดมอนด์สองนะครับ ตึงมาก เอ้ย มันออกมา มันออกมาซ้ายมือแล้วเพี้ยน ซ้ายมือมี ตัวผู้หญิงมันมาซ้ายมือ ปั๊มยาแป๊บ อุ้ย ตัวนี้ หัวแตกครับผม ปั๊มยาก่อนแล้วกัน
First blood.
เอ้ยมีคนมาซุบกันไว้เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย เอ้ย อะไรวะ เฮ้ย เพื่อนเข้าดีเพื่อนสวย
Triple kill.
โอ้โห ทุกคนดูดิ ผมยิงแบบไปตั้งเยอะ แต่มันไม่ตายชุบกัน เกิน ไม่ได้คิวเลย ฮ่า น่าจะเพื่อนแบกแน่เลยตานี้บอกเลย น่าจะเพื่อนแบกแน่เลย มันออกซ้ายมือ มาดิ โหไม่โผล่เลยทุกคน ออกมาแล้ว เออ ไหนวะ นิ่งจังวะ สเต็ปจังวะ สเต็ปเกิน อุ๊ย มาหลังมาหลังตัวหนึ่ง หัวแตกเพื่อนผม โดนหลอย โดนตุ๋ย นี่ไง ชอบตุ๋ยหรอ มาดิ มาดิ โอ้ย มิดเดียว โอ้
First blood.
เฮ้ย เพื่อนผมเบอร์สามมันทำอะไรวะ
Kill.
ทำไมมันไม่เจาะไอ้วอวะ โอ้โห โอ้ยิง โอ้หัวหลุด หัวหลุด หัวหลุด นั่นไง หัวเกือบหลุด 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 อ้าว เหลือคนเดียวแล้วนี่หว่า นี่เรียบร้อย เฮ้ย มีแอค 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 มีแอคว่ะ ตึงจังวะ มันตึงหรือว่าเราเล่นกากวะ ตึงหรือว่าเราเล่นไม่เก่งวะ สงสัยเราเล่นไม่เก่งแน่เลย คนเขาพัฒนาไปถึงไหนตอนไหนแล้ว เรายังมาอัดตัวอยู่เลย โอ้โห นั่นไงดู ดู อุ้ยอุ้ย โอ้ดิ เฮ้ย ไปล็อกที่ตัวเว้ย อะไรวะเอ้ย มีตัวมาซัด
First blood.
เฮ้ย เฮ้ย มันก็เกินไปวะ ตึงเกิน อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย มีแอคด้วย ดูดิ เฮ้ย โคตรแอค เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย โอ้ ดูดิ โคตรแอคบอกเลย โอ้ แอคใหญ่เลย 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 ใหญ่เลยเว้ย เฮ้ย อ้าท้อว่ะ เป็นไรจะขึ้นฮีโรอีกวะ โคตรท้อเลย ท้อแบบท้อ มันก็ตึงเกินไป บางทีอ่ะ ยิงไม่ได้เลย วิ่งเข้าใส่ไม่ได้เลย หัวหลุดตลอด มาขอดักบ้างแล้วกัน ขอแอบแอบบ้างแล้วกัน เฮ้ย มันไม่โผล่เว้ย นี่ไงมาแล้ว มาแล้วมาดิ มาแล้วมาดิ เฮ้ย มีเยอะจังวะ ทุบกันอีก ตึงยิบหาย ตึงโคตรตึงอ่ะ เอาไปแล้วก็ซุปกันอีก เฮ้ย ระเบิดโคตรเยอะแม่ง แตกหนึ่ง เฮ้ย อะไรวะ ตึงยังวะ เฮ้ย เกินไปแค่เปล่า ตึงเกิน สู้ไม่ไหวเลย เฮ้ย ไม่ไหวเลยเฮ้ย อะไรวะ โคตรตึง ตึงโคตรพ่อโคตรแม่ตึง ตึงอีโบตึงอีเบ้เลย มันเหลี่ยมจังวะ เหลี่ยมโคตรเยอะอะเอาเลย นี่ เฮ้ย ไม่ติดหัวเลยเว้ยเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เลยหัวอะไรวะ พอไม่ติดหัวแล้วก็เลยหัว เฮ้ย บ้าปะเนี่ย อะไรวะ เฮ้ย ตาย ตายแน่เลย นี่แตก รีบไปช่วยเพื่อนก่อน รีบไปช่วยเพื่อนก่อน เฮ้ย นั่นไงแตกอีก เฮ้ย เกินไปครับเปล่า ไหนวะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหน เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ
Kill.
ตานี้นิ่มๆ ตานี้นิ่มๆบอกเลย อุ้ยตายเนี่ยผม ยิงอะไร ยิงอะไร หืม ตึงจังเลย สุดท้ายยังไง กี่คิวได้วะ โคตรตึงเลย ตึงมาก ตึงเกิน ถ้าผมจะขึ้น heroic ได้ไหมเนี่ย เอ้ย อยากขึ้น heroic ว่ะ เอ้ย อยากขึ้น heroic ว่ะไม่ให้ อุ้ย นี่ไงมันอยู่ตรงนี้ นี่หัวแตก หัวแตก เฮ้ย เฮ้ยชนะเฉย เฮ้ย ไม่ได้ เอ็ม วี พี อะครับ อะไรเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย